เมาแซบดาราหน้าใสติดนิสัยหยิ่ง มั่นเบ้าคิดว่าเป็นซุปตาร์ มอนิ่ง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 เหล่าทาสที่น่ารักของเดียน มาดามกุ้งกิ้งนางพญาสุดเลิศในใจคุณชายชเวมาประจำการแล้วอย่าใครเป็นแฟนคลับเดียนกรี๊ดมาเลยเพราะเรื่องที่จะแฉต่อไปนี้มันเกี่ยวกับด้อมๆอยู่และมันก็เป็นเรื่องที่แซบบอกเลยว่าแซบมากเกี่ยวกับดาราหน้าใสคนหนึ่งเข้าวงการมาได้ไม่นานมีผลงานดังที่สุดคือซีรีส์เรื่องหนึ่งเป็นซีรีส์วายแต่ฮีไม่ได้เป็นตัวหลักนะเป็นตัวประกอบในซีรีส์ซึ่งบอกตรงๆด้วยความที่ซีรีส์ดังก็เลยทำให้ชื่อที่พ่วงท้ายของฮีเป็นเงาคุมกะลาหัวฮีได้พอสมควร จะว่าไปพฤติกรรมของฮีถูกเล่าต่อๆกันมาจากช่างผมช่างหน้ามาแล้วว่าเป็นคนขี้หลีมากปากพล่อยและปากเสียตอนแรกไม่เชื่อนะแต่พอแหล่งข่าวเดียนไปเจอมาบอกเลยว่าตามที่ลือมาและท่าทางจะเยอะกว่าที่ลือด้วยซ้ำเพราะเขาเรียกว่าหยิ่งผยองและมันหน้ามันโหนกเหลือหลาย ล่าสุดแหล่งข่าวเดียนไปเจอฮีในงานงานหนึ่งที่เป็นงานของค่ายแหล่งข่าวของเดียนไปติ่งคนอื่นในค่ายฮีแต่ดันเจอฮีก่อนและฮีก็เปิดประโยคอย่างกวนๆด้วยความที่หลงตัวเองเบอร์พันว่ามาหาผมเหรอบอกแล้วผมดังจะตายใครจะสู้พร้อมหัวเราะเหมือนคนสติแตกอันนี้ตอนแรกแหล่งข่าวเดียนบอกว่านึกว่าอำเล่นพอแหล่งข่าวเดียนไม่ได้ขอถ่ายรูปด้วยและแสดงออกว่ามารอดาราอีกคนฮีก็แซะเลยนึกว่าจะตาถึงชอบผมอันนี้แค่เรื่องแรกนะมาเรื่องที่สองที่ฮีไปสัมภาษณ์อัดเทปรายการหนึ่งกับสื่อดังซึ่งตอนนั้นมีเพื่อนร่วมงานไปด้วยแต่ฮีก็พยายาม present ความเท่ความป๊อปของตนเองและแย่งซีนตลอดเวลาปากเสียแซะคนอื่นไปทั่วจนนักข่าวงงว่าทำไมทำนิสัยแบบนี้ซึ่งฮีก็พยายามอีกทำเหมือนตัวเองเจ๋งและดังมากจนหลายคนเอื่อมระอาเอาตรงๆว่าพอจบเรื่องราวที่ได้ยินมาก็พอจะรู้ได้ว่าฮีไม่ได้ดังอะไรมากมายนักหรอกแต่คิดว่าดังเพราะอยู่ในซีรีส์เรื่องดังจนเคยตัวและมีคนคอยอวยว่าดังนักดังหนาทั้งๆที่ความจริงฮีก็เป็นแค่ตัวประกอบคนหนึ่ง